สีน้ำตาล
สีเขียว
มีสีน้ำตาลดำ
สีเหลืองสีน้ำตาล
สีเขียว เขียว เขียว เขียวอ่อน
จะมีสีสัน
เขียวเข้ม แล้วก็สีน้ำตาล แล้วก็ เขียวเข้มกับเขียว อ่อน
สีเหลือง สีน้ำตาล แล้วก็สีเขียว
แต่หนูได้สีนี้
ออกน้ำตาลแล้วก็สีเขียว
แต่หนูได้น้ำตาล มันจะทำอาหารน้อยลง คุณจ้าแต่ว่าสวยเฮ้ย คุณต้าอันนี้เรียบ อันนี้เรียบ เรียบมากเลย อันนี้เรียบมากเลย
ของเราเรียบกว่าของเรานี่ไงของเราเรียบ
ของเรา
สวัสดีครับ วันนี้หนูจะมานำเสนอใบไม้นะครับ อันนี้คือสีแดง ข้างหลังจะเป็นสีเขียวนะครับ ติดอยู่กับกระดาษนะครับ อันนี้คือสีเหลือง สีเหลืองกับสีเขียว อันนี้ก็เขียว อันนี้ก็น้ำตาลนะครับ อันนี้ก็เขียว อันนี้น้ำตาลด้วย จะมีน้ำตาลเข้มอยู่เป็นจุดๆ
ใบตาใบตกใบ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำใบไม้ของหนูนะครับ อันนี้เป็นใบไม้สีเขียวนะครับ อันนี้สี เหลือง น้ำตาลนะครับ อันนี้สีขาวนะครับ อันนี้สีแดงแล้วข้างหลังสีแดงเหมือนไอ้สีเขียวครับ อันนี้ก็สีเขียวปนขาวครับ อันนี้สีเขียวยาวครับ อันนี้สีเขียว กับสีเขียวอ่อนนะเป็นยาวเรียวนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้หนูจะมานำเสนอใบไม้นะครับ อันนี้คือสีแดง ข้างหลังจะเป็นสีเขียวนะครับ ติดอยู่กับกระดาษนะครับ อันนี้คือสีเหลือง สีเหลืองกับสีเขียว อันนี้ก็เขียว อันนี้ก็น้ำตาลนะครับ อันนี้ก็เขียว อันนี้น้ำตาลด้วย จะมีน้ำตาลเข้มอยู่เป็น จุด ใบไม้ของหนู บ๊ายบาย
ปิดฝา ใครจะปิด ปิดฝา มือกดให้ครูกดอย่างนี้ ใครจะกด ผ่านแล้วนะคะ เอากด สตางค์กดตรงนี้ สตางค์กด โอ้ยครูกด กด กดอีก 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 <laughs> กดให้มันละเอียด
ต่อไปนะครับ ใส่น้ำเล็กน้อย
ปิดฝา ปิดฝาลูก
ฝา ใบมีด
ปิดฝา เดี๋ยวคุณต้าทำเองอันเนี้ย
ขยำ
ขยำเร็วขยำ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 โอ้ยมีสีเขียวออกไปแล้ว
เขียว
เขียวมีสีเขียวออกมาแล้ว
สีเขียว
ผม ยาบา มือสั่นมากเลยหนูอ่ะ